สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะสวยช่วย
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวสามคนกับหนูดินนะคะ คุณแม่กับคุณย่ากินแล้ว
อืมบ่ทันเพิ่นดอก
ว่า เฮาออกมาสวยหูกับข้าวหลายอย่างคักพี่น้องคุณนะนี่ยังนี่ซุปซุปบักแตงซุปบักแตงว่ามีหน่อไม้ได้มื้อนี้เพิ่นให้มามักบักแตง
บ่ ยังจังมักอยู่ท่านบ่สูบนะ
อืมอันนี้แมงมันพี่น้องแมงมันแมงมันกับอะไรยังไงนะ
มันอันนี้แมงกูครับ
<laughs> แมงกีซ่อนแมงกีซ่อนพี่น้องอันนี้ก็แกงแกง
คือเก่าอะล่ะ
แกงยังเกาะแกงเอาแกงเบอะเนาะ
แกงยอดเออ
ตำบักฮงพี่น้องมามือนี้กินข้าวน้ำกันอ่ะหนูดินกินอะไรดีนะอ่ะหนูดินอ่ะหนูดินกินนี่
อืม กินข้าวขาหมู
มันมีป้อนเนาะเราไปค่อยไปอาบน้ำเนาะ
อือหือ ตำบักทั่วตำบักฮวง
แซ่บบ่เป็นแก้วไหมยังวะอืมไม่กินก่อนเห็นไหมเนี่ยพี่ๆดูอยู่นะไอ้ก็อ้ำหน่อยเดียวไม่กินแล้วบ่
เหมือนเหมือนนั่งกินบ่หูกินหลายบ่
บ่นั่งกินอยู่ไปฮับมากกินอยู่อืม
อืม อ่ะกินปิ้งปลา
อืม
ปิ้งปลาคอยายพรครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งแบบแซ่บตำบักหุ่งพิจิจะ
แบบนัวแบบสม
อือหือ
สุดยอดเลยพี่น้องคนงาม
อันนี้อันนี้อันนี้ปลาดุกลองกินดูดิเดี๋ยวปลาดุกจุ๊บเอาอ่ะเธอเอาเองกินเองนะคะโอเคเอาค่ะข้าวด้วยค่ะ
อืม เอาข้าวด้วยเอาข้าวใส่ด้วย
เอาข้าวด้วยค่ะค่ะเก่งมากเลยค่ะโอเคค่ะ
อืมเก่งจังเลยวะอืมนั่งเต็มเต็มดากด้วยดีเก่งจังเลยโอเคไหม
เก่งตังเลย เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำเอา
อืมดอกแรกเฮ็ดอยู่ดอกแรกตบอยู่
อืม อืม
ดอกที่สองเริ่มหยอกกวนแล้วดีใจบอพอดีเอาเข่าปากเข้าไปเดี๋ยวเอาเข่าดัง
ชอบ อืม
อืมเก่งจังเลย
อืมเก่งจังเลยไม่อยากกินเองหมดเลย
อืมไงเนี่ยเนาะเป็นสาวแล้วใช่ไหม
อืม
อืมไม่ท่วมบ่บอกน้ำหงายหงักไปได้ท่วม
เอ้าเช็ดปาก
มาดึงมาแผ่นหนึ่งแล้วก็หันมาหันมาหาแบบนี้
อืมไม่ดีเหรอ
เช็ดปากออกทีนี้เช็ดปากอืมโอ้ยมันเปื่อนเช็ดออกไปไหม
เอาแม่เจ้าคือว่าเจ้าเมียน่ะเจ้าคือไปถือมีดจับเจ้าคือว่าจะเปิดน้ำไว้น้ำจะบ่ล้นติ
มันสิแล่นไปไสบ่หั่นนะ
เออข่อยลืม
ต้องเขาก็ต้องเตรียมของไว้ให้ขาย
อืม
อืม
ปลาเบิดบอก
มันหกมันหกไม่เป็นไรหนูค่อยเก็บค่อยเก็บ จิ้มจิ้มอันนี้จิ้ม โอเคค่ะจิ้มค่ะจิ้ม
อืม ใส่ปากไปเนี่ย
กินอ้ำเก่งตาเลย
ตำบักหุ่งก็บ่ได้ใส่หลายดอกชูรสใส่กระสอบนึง
อืม
อืม
อืม ลืมเหมือนน้ำ นี่มา
เขาลองจับพอดีเลย
อืม
ไงมาพี่น้องมึงเห็นโอ้สั่งไงเหรอ บอกมาเดือนนี้แฮงก็ส่งใหญ่ใหญ่
ทั้งขางทั้งกล่องทั้งจังเลย
ขออนุญาตด้วยจ้ะ
เฮ้ยเบิ่งแม่ให้ยัง
อืมออกแล้วใครใครตกใจใครอยู่บนแม่น้ำตะบะฮง
บอกเลยเขานำตำหุ่งได้อาบน้ำไหม เมื่อกันเบิดมือ ยังไงก็บอก ข่อยกินเจียวบักม่วงคือกันมื้อนั้น อืม
จำไข่ด้วยลูกนี่นี่ไข่ไข่
จำตรงนี้หน่อย อึ๊บนะใส่ปลามัน
อืม อืมเก่งจังเลยลูกไข่
กินข้าวเองก็เป็นมันเนี่ย
อืม
โอ้ย
แซ่บ อืม นี่ยังก็สิมักเหียทำมึงเนี่ย
ก็เป็นดูอยู่นั่นล่ะ
โล
ส่วนหลายเขาจะเป็นย้อนหิวข้าวแล้วก็กินข้าวแซ่บ
ธรรมดาหน่วยปลายแล้วเด้ธรรมดาหน่วยใหญ่กว่านี้นะ
อืม ของเขากำลังเมา เราเพื่อนกัน อืม
อืม เอาปะปิ๊กกินของลินแล้วอ่ะ
อืมจำได้ไหมจำเบนกินก่อนนะเนี่ย
ปิ๊กกินของลินแล้ว
เออลูกกินลูกนั่งดีๆ
ที่มันมันโดนไข่ด้วยค่ะ
น้องตำมาเลย
อืม
เอาปลายมือตัวจ้ะ นี่จับตรงสิ
จับนี้จับนี้
จับตรงนี้จับตรงนี้เอาเออนั่นแหละ จำเลย นี่เอาใจมึงเลย อืมหาลงเบิดหาเน่ารถ
อืม อร่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวไม่ชิมสิ อืมอร่อยจริงๆด้วย
อืม
อืม ขอข้าวหน่อยแบบนี้
เพราะว่าคันน้องใหญ่มาเนี่ย สิบ่ว่าบ่สิบ่มีความเว้า
อืม
เมียคือได้อันนั้นนี่คือบ่ได้อันนี้ โอ้สู่ยายเพิ่นฟังอยู่
อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ละ ถ้าไม่มีมีตังก็ได้ถ้ามันไม่ไม่มีตังก็อดทั้งสอง
อืม
ใช่ไหมคะ อืม
ยายมาหาปะปีแล้วบัดนี้
อืม
บ่ได้มามีก็ยายมาหาปะปี
อืม
ปะปีมามีไม่ซื้อของให้หนูบอก
อืม
อืม เดี๋ยวน้ำยาของผม <laughs> อยู่ล่าง
ไปบอกยายสิ
ยายไม่มีตังค์ปฏิวัติแล้วเรา มันจะได้ยังสั่นแล้วไม่เห็นว่าดีแล้วปะปีบ่มีตังค์มามีบ่มียายไม่มีตังค์ มันมีปะปีตังค์เยอะ
อืม
แม่จ้าขอขอแม่จ๋าแม่จ๋าบ่มีเด้
แจง
ลาเห็นอยู่
อืม
อืม
ก็บอกขอแล้วแม่ติ๋มมาให้แม่จ๋าเออเดี๋ยวสิว่าเขาโอนให้ดอกคุณเพื่อนหมอใหญ่ค่ะ
อืม
มิฉะนั้นค่ะที่สวยที่เอ็ม
เอาแบบปี้เอาข้าวให้หนูหน่อย
อันลาเห็นไผไปกดก็ได้
เดี๋ยวข้าวยัง
ตอนแรกคิดว่าการแม่
ให้โดนไข่ด้วย
ผู้ใดมาผู้ใดคือบ่กด
แต่มันเก่งเลยเนาะ กินข้าวเองก็เป็น
เราเองก็เป็น ยิงตั้งเลย
ยังจำเด็กหน่อย
เอาอีหยังละบัดนี้ไม่เห็นแล้วน่ะ
ปวดหัวเข่าคือจัง
สวยจังเลย
อืม
อืม
ทำไมมันสวยอ่ะห้องผม
อืม
หัวเข่าขั้นถามว่าแม่ไปสิปวด
สวยจังเลย
มันไม่สวยไหมมันนี่
หลาย ต้องอยู่ตรงตรง
สวยไหมคะ
ต้องหามองตรงตรงมันอยู่ไหนนี่ล่ะ
ไม่สวยไม่อาบน้ำถ้าหนูอยากสวยหนูต้องไปอาบน้ำมัดผมนะคะ
นี่ละคอยคือกันนั่งทับขากันก็ได้
โอเค กินข้าวด้วยค่ะ
ในวัดคือกันนั่งท่าเดียวนั่งข้าง
จำจำเลย นี่เลยจำ
ทำไม จกก้นทำไมโจ๊กจะชอบไปโจ๊กหาเศษหาเองขั้นกันปวดหัวเข่ามาโจกก้นจะคอยอ่านเศร้าเจ็บหัวเข่า
ผมมีคอนเทนต์หยังเลยพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกินข้าวเลี้ยงหลาน
อืม
บรรยากาศชิวๆนั่งเบิ่งซื่อๆน่ะ
เสียงไอ้กองแรงกองแรงเฮ็ดแนวกินหาทิพย์
อืม
มันกินเขาแล้วเด้อดกินเขาแล้ว
เอาอยู่บ่
อืม
นี่น่ะ คือโทษใช่ปะเนี่ย
โอ้กินเขาเองก็เป็น
ก็ยังล่ะป่าบ่
นำพร้อม จิ้มเขาขาหมู
นั่งเอาขาหมู
มีมีอยู่จ้ะไอ้ว่าเส้นน่ะ มีอยู่เส้นน่ะ อยู่นั่นแหละเมื่อคืนทำมีเหลืออยู่ อยู่ในกระจาดกระเจิดจะดูดิ
กระจงกระจาด เมื่อคืนก็อัดเพลงฮอดเด็กพี่น้องเอ้ย
บะหมี่โอ้บ่ได้ผลบะหมี่ยังกับบะหมี่เลยเดี๋ยวนี้มีแต่มือแหละ
บ่ได้ยินเสียง
รับดีปานเนี้ยง
ขนาดมันนี่เปิดลำโพงเหรอ
อืมว่าอยู่เพราะว่าเออยังเปิดลำโพงคนกีตาร์อันนั้นพร้อม
แต่ว่าข่อยเปิดเปิดบ่ดัง เปิดซ้ำเพื่อฟัง
ขอเขาเนี่ย ให้เธอหน่อยหน่อยนึงเนาะ
มามามา จำเขาจำเร็วดู จำจำ ไว้มาจำเลย
อืม
ไปซื้อ
เร็วเร็ว
ซื้อข้าวสารกับพริกแห้งก็ซื้ออันบดมาแล้ว ตำ
จำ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 
ไงโพดบ่เอาสองคำเนาะ
พริกแห้งเด้อพริกดิบเด้อแห้งเด้อพริกสดเด้อ
จำ
ขายมา
โอ้ my god เก่งจังเลย
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเอาใส่เลยบ่ เอาสั่งไปเลย
ไปเลยจวด
เอาตัวพี่น้อง
อุ้ยเสียบเด้กินแล้วก็รวยส่งปั๊บเลย
ว่าแต่จะสะขึ้นเนี่ยมึง งามเห็นได้น้ำเก็บ กินไปกินมากก็นวดดีด้วยแม่
เอาบ่มั่นใจเลยนะว่าหมูเต้านี่ กูเหยียบแล้วกูบ่ทันเหยียบนะบานก็มาแช่น้ำมันก็ไปเหยียบไม้สวรรค์
เออ
น้อยนึง
แสดงว่ามันสองรอบเอากินปลาหนึ่ง
เขาขอเขาเลย
เอา เอากินปลากัน
เหยียบมัน
เขาหยิบปืน
อ๋อยิบยิงอ่ายิบยิบยิบ
ก็เลย
เอายิบยิบให้
เฮ้ยนี่ก็ได้
เอา
น้อยนึง
กินต้านั่นติ เอา
อืม
แซ่บดิแม่มันคือบ่มักปานใดเนี่ยเนี่ย
อื
อืมพร้อม
ม
อืม มาเราเยอะไหม เอานี่
พอเราเยอะมัน
ไม่แม่ตัวแส
อืมเก่งค่ะ
น่ารักไปเลย
พออยู่เหรอได้แบบนี้พี่น้องอิ่มเหรอ กินไม่ค่อยได้หลาย
ฮะ
เป็นไงมันเนี่ย
เออมันมันดีแล้วลากก่อน อย่างเอามาแบบเอาเอาเอาจำจำให้น้องเบิ่งไหมฉันเอาเอาเอาแล้วเปล่ากินทำ โอ้ยมันเลยสิขวมจำแห้งเลย อืม อืมมันแซ่บเลย
ลงมาทางไก่คือสิเห็นเขาย่างทานาง
อืม
ปวดขา
นั่งได้ก็นั่งรถ
นี่แม่ใหญ่พนามา
พี่น้องว่าครอบครัวอบอุ่นอยากมีครอบครัวใหญ่แบบนี้จังเลย
อืม
มีเขาพร้อมหน้าพร้อมตา
อุ้ย เพื่อสิจะกินพร้อมพี่น้อง
นอนกัน
เฮ็ดแนวกินแล้วเที่ยงกินบ่ายสามพุ่นเด้อคันครอบครัวใหญ่นี่
บอกลาพี่ลาน้องฮะเห็นเด้อบอกลาพี่ลาน้องขอบคุณค่ะพี่พี่ป้าป้าน้าน้านะ
หนู ไปเอาไอ้ มะละกอมาให้น้าทิพย์หน่อยยายฝานไว้ให้น่ะตู้เย็นก็ไม่ได้
มาบัดนี้พี่น้อง
นั่นเดี๋ยวมามาลาลาก่อน
ขอบคุณมานี่มานี่
ค่ะเป็นกล่อง
พี่พาลาก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง
เออมันเป็นกล่อง กับไอ้มะละกอ
ส่องแซบนัวครัวนี่คือของเฮานะครับ
มันสุกแล้ว
มันสุกแล้วอะลูก
คลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกไม่เอา ฝานทีละครึ่ง
จ้าสวยก่อนจ้าสวยจ้า
จ้า
ฝานไว้มันมันแดง
สวย จ้ายิ้มด้วย
ตาม
เอา